ของสำนักประชาสัมพันธ์เขต สาม นะคะ โดยส่วนข่าวและรายการภูมิภาคค่ะ มีการจัดอบรมเชิงปฏิบัติการรณรงค์การใช้สื่ออย่างสร้างสรรค์และรู้เท่าทันสื่อให้กับเยาวชนค่ะ นายแสงทองอนันตภักดิ์ผู้อำนวยการสำนักประชาสัมพันธ์เขต สาม ค่ะ เป็นประธานเปิดการอบรมเชิงปฏิบัติการรณรงค์ใช้สื่ออย่างสร้างสรรค์และรู้เท่าทันสื่อโดยส่วนข่าวและรายการภูมิภาคได้จัดขึ้นนะคะ ที่โรงแรมวินทรีซิตี้รีสอร์ทเชียงใหม่ เพื่อจะส่งเสริมให้เยาวชนนั้นมีความรู้ความเข้าใจ การใช้สื่อในยุคดิจิทัล การรณรงค์สร้างความตระหนัก การรู้เท่าทันสื่อ ตลอดจนการใช้สื่ออย่างสร้างสรรค์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในสื่อออนไลน์ค่ะ ซึ่งเป็นช่องทางรับข่าวสารหลักของเด็กและเยาวชนในยุคปัจจุบันค่ะ
การจัดกิจกรรมครั้งนี้นะครับมีผู้เข้าร่วมกิจกรรมเป็นเยาวชนทั้งหมด ห้าสิบ คนจาก ห้า โรงเรียนครับก็จะได้รับความรู้เรื่องการใช้สื่ออย่างสร้างสรรค์และก็รู้เท่าทันสื่อประเด็น พี ดี พี เอ และ Fake News นะครับการใช้สื่อออนไลน์ในยุคปัจจุบันและการฝึกปฏิบัติเพื่อผลิตสื่อประชาสัมพันธ์ในหัวข้อการผลิตสื่อที่ไม่บิดเบือนโดยนักเรียนที่ผ่านการอบรมจะเป็นเครือข่ายของสำนักประชาสัมพันธ์เขต สาม นะครับในการเฝ้าระวังการใช้สื่อสามารถแยกแยะข้อเท็จจริงข้อมูลข่าวสารสามารถตัดสินใจเลือกรับข่าวสารและก็นำข้อมูลไปใช้ประโยชน์ได้อย่างถูกต้องตลอดจนมีภูมิคุ้มกันในการรับสื่อได้อย่างสร้างสรรค์ด้วยครับ